สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม 2566 แป๊บๆสิ้นปีแล้วนะครับนี่เดือนสุดท้ายของปี ก็คงต้องบอกว่ามีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีมาให้กับชาวราศีกันย์เหมือนเดิมนะครับก็คงอาจจะไปเปิดหัวนะครับในตรงส่วนของเรื่องที่อาจจะไม่สบายอกสบายใจหรืออาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นกังวลแล้วคงเป็นกังวลแบบมากๆด้วย ต้องเน้นอย่างนี้นะฮะกังวลแบบมากๆด้วยฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับท่านใดที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็ดีหรือท่านใดที่กำลังตั้งครรภ์ก็ดีนะครับก็คงต้องดูแลตัวเองแบบสุดฤทธิ์สุดเดชดูแลลูกเต้าแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะดวงชะตานั้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาใดๆกับลูกหลานของเราก็ได้ นะครับจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุความซื่อดื้อความซุกความซนหรือเวลาที่ตั้งครรภ์อยู่นั้นอาจจะปวดเกร็งปวดปั้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องผ่าคลอดฉุกเฉินก็บอกว่าเป็นไปได้ ฉะนั้นก็คงอาจจะเป็นห่วงหน่อยนะครับสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็ดีหรือแม้แต่ลูกที่อยู่วัยชะกันนะครับการโต้เถียงการมีอารมณ์การที่จะต้องขุ่นข้องหมองใจกันระหว่าง พ่อลูกแม่ลูกนะครับก็มีโอกาส ก็โดยความเป็นห่วงเขานั่นแหละเรารักเขานะครับเราก็พยายามจะสอนสั่งแต่ด้วยว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับมันมีอารมณ์ที่พลุกพล่าน และมันมีเรื่องเครียดหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตฉะนั้นก็เลยทำให้ว่าภาวะเศรษฐกิจเงี้ยมันก็ทำให้เราอารมณ์เดือดนะครับทำให้เราหงุดหงิดนะครับพอเวลาที่จะไปคุยกับลูกกับเต้ามันก็อาจจะใช้อารมณ์ในการพูดจาก็ได้รวมไปถึงนะกับลูกกับเต้านะครับลูกเต้าก็อาจจะเดือดขึ้นมาด้วยนะครับอาจจะมีการโต้เถียงนู่นนี่นั่นนะครับแล้วที่ห่วงมากที่สุดก็คงเป็นสวัสดิภาพของลูกหลานของเรา นะครับว่าเขาจะดื้อเขาจะซุกซนไหมไม่ว่าจะเด็กเล็กนะครับไม่ว่าจะเด็กโต หรือแม้แต่คนที่ทำงานทำการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ยังห่วง นะครับว่าเฮ้ยเขาจะเกิดอุบัติเหตุใดๆไหมปลั๊กเอยนะฮะถนนเอยเด็กเล็กก็อย่าให้เข้าใกล้นะครับหรือแม้แต่เด็กโตนะครับเด็กวัยรุ่นกำลังเข้าวัยฉกรรจ์นะครับหุนหันพลันแล่นนะครับอาจจะไป มีปัญหานอกบ้านนะครับหรืออาจจะขับรถขับราด้วยความใจร้อนเนาะนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใย นะครับยิ่งถ้าใครที่กำลังจะคลอดในช่วงเดือน2เดือนนี้นะครับก็คงต้องดูแลสุขภาพครรภ์ของเราเอาไว้ให้มากๆนะครับแต่ถามบอกว่าข่าวดีในดวงชะตานะครับก็คือ มีโอกาสได้ลูกที่น่ารักน่าชังครับนะฮะมีโอกาสได้ลูกที่น่ารักน่าชังฉะนั้นหมายความว่าลูกเราก็จะมีความประพฤติที่ดีนะครับตั้งใจเรียนหรือออกมาแล้วหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูน่าชังน่าหยิกน่าตีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเลยนะมันจะเกิดขึ้นใน2มิติเลยฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คงเป็นห่วงในเรื่องของ การคลอดลูกแบบปกติอ่ะมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับอาจจะต้องผ่าคลอดไหมหรืออาจจะคลอดก่อนกำหนดไหมนะครับมันมีโอกาสแล้วก็ถ้าเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะครับถึงเขาจะทำตัวน่ารักคุกคิกนะฮะตั้งใจท่องอ่านหนังสือแต่ในเรื่องของอุบัติเหตุบางประการหรือปัญหาบางประการที่จะเกิดขึ้นกับเขามันก็มี นะครับฉะนั้นก็เลยเป็นทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายในเรื่องเดียวกัน นะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองตรงนี้น่าจะเป็นข่าวดีมากๆด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าในตรงส่วนของดาวการเงินของชาวราศีกันนะเป็นเกษตราธิบดีสัมพันธ์ถึงดาวศุภเคราะห์ฉะนั้นการที่เป็น ดาวเกษตรนะครับในทางหลักโหราก็ต้องบอกว่าดีแน่นอน นะครับเงินทองใดๆที่จะคาดหวังนะครับของชาวราศีกันในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่ดีไม่ว่าจะรอเงินโบนัสเงินเอ็กต้งเอ็กต้าเงิน OT นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็จะ เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจกับดวงชะตาตน นะฉะนั้นก็ยินดีกับชาวราศีกันด้วยที่คาดหวังในเรื่องเงินทองมันก็มาไหลมาเทมานะครับยิ่งคนที่ค้าขายเนาะในช่วงนี้นะครับก็อาจจะขายของดีนะเพราะมันใกล้ปีใหม่นะครับหรือหลายๆคนนะครับก็อาจจะ ล็อกโละสต็อกโละของนะครับก็ทำให้ยอดขายนั้นดีขึ้นไปนะครับรวมไปถึงหลายๆคนนะครับคาดหวังในเรื่องของเงินกู้เงินอะไรนะครับก็อาจจะมี ผ่านฉลุยได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีกัน นะครับส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยมันอาจจะดูย้อนแย้งกันนิดนึงนะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยมันมีอารมณ์ นะฮะมันมีอารมณ์แล้วพอมันมีอารมณ์เสร็จมันทำงานมันก็อาจจะหงุดหงิดนะครับหรือการทำงานนั้นเรากระตือรือร้นมากไปนะครับแล้วอาจจะเกิดปัญหาอุบัติเหตุกับตัวเรานะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานกับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายใครที่ทำงาน อยู่บนที่สูง นะครับโดยเฉพาะ พวกที่เป็นช่างก่อสร้างนะครับทางดงทางด่วนหรือตึกละฟ้าต่างๆนะครับก็ต้องดูแลสวัสดิภาพตัวเองเอาไว้มากๆนะครับนะครับช่วงนี้อาจจะมีโอเข้ามามีงานเร่งเข้ามานะครับชั่วโมงทำงานอาจจะเยอะหน่อยนะครับอาจจะพักผ่อนน้อยหน่อยนะครับก็คงต้องดูแลสวัสดิภาพตัวเองเอาไว้นะครับนะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าเอาละนะครับจะเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานก็ดีอุบัติเหตุจาก ท้องถนนก็ดีมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะครับฉะนั้นก็ดูแลสวัสดิภาพส่วนในเรื่องของการงานมันก็มีกลิ่นไอของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือความเติบโตบางอย่างเข้ามาอยู่ เหนื่อยไหมเหนื่อยมากวุ่นวายไหมวุ่นวายมาก นะครับดีไหมก็ดีนะครับต้องบอกงี้จริงๆนะครับฉะนั้นมันมีแค่ความเหนื่อยกับความวุ่นวายนะครับเข้ามาในเรื่องของเนื้องานฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ไม่รีบเร่ง ไม่ใจร้อนในการทำงานนะครับซ้อก็เชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับโอกาสกำลังลอยมากับในดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ต้องบอกงี้นิดนึงนะโอกาสในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันเป็นโอกาสใหม่ๆนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะมองหาความก้าวหน้าหรือความเจริญนะครับให้กับชีวิตหรือแม้แต่ช่องทางใดช่องทางหนึ่งในการทำมาหากินที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจริญก้าวหน้ามันก็เป็นไปได้ ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับดูจะเป็นเรื่องที่ดูแย่ที่สุดเรื่องหนึ่ง นะครับมันมีโอกาสที่จะใช้อารมณ์กระทบกระทั่งกันเนาะต่างคนต่างทำงานเหนื่อยนะครับต่างคนต่างทำงานเครียดต่างคนต่างที่จะ มีภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีอะนะครับเงินทองจับจ่ายนะครับถึงชาวราศีกันจะโอเคนะแต่ก็อาจจะ ไม่ได้หมายความว่าโอเคในที่นี้หมายถึงว่ามันจะต้องแบบ สบายใจอะไรประมาณนั้นฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้การงานอย่างนี้หนักหน่วงอย่างนี้พักผ่อนน้อยอย่างนี้ทำให้ชาวราศีกันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับคนรักได้นะครับฉะนั้นใครที่มีกำลังมี ความรักอยู่ใครที่มีชีวิตคู่อยู่ใครที่มี คู่ครองอยู่นะครับก็คงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าใช้อารมณ์ใส่กันขอให้โชคดี